เอ็นจีว่า ให้มาที่โจวานี่ซิโอและเอ็นจีว่าได้บอลอีกครั้งหนึ่งหลอกหนึ่งสเต็ปและยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห โผล่มาอีกทีก็ยิงประตูขึ้นนำให้กับราชบุรีไปแล้วครับเอ็นจีว่าเด็ดขาดจริงๆ
โอ้อาลีซิสโก้พุ่งสไลด์ในวืดเลยนะครับมีล็อกปุ๊บเล่นหลังเท้านะครับแล้วก็หักหลบหลอกสาประตูอีก โอ้โหเสียหลักไปเลยครับอาลีแล้วก็ยิงเข้ามุมดิกครับคมจริงๆ
เข้าทำเร็วมากๆเลยครับราชบุรีจังหวะนี้นะครับ
ไม่แน่ซะแล้วครับเกมคู่นี้จะจบยังไง
โอ้เนี่ยครับตอนนี้ซิโซโก้ให้มาที่ซีโร่ได้ยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่สุดยอดครับจังหวะพลิกยิงของซีโร่ฉัตรทองครับ
ยิงครับหมุนตัวลูกเปิดอาลีครับดันซ้ายขึ้นมา เข้าในหมุนหนึ่งจังหวะแล้วก็กลับตัวยิงประตูครับโอ้โห ก็บีบ โจนาธานก็เหมือนจะเดินขึ้นมาช้าครับไม่เข้าไปบีบจังหวะหมุนกลับตัวก็ซัดเข้าไปก็ หลบจังหวะบล็อกด้วยครับ
ชีโกซี่เข้าซ้ายแล้วครับโอ้ลูกนี้และเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูขึ้นนำของอุทัยธานีจากชีโกซี่เอมบ้าครับ
โอ้บอลแช็ดเสาเข้าไปเลย กดหลังเท้าบอลติดซ้ายด้วยครับ ดูมุมนี้ครั้งหนึ่งครับโอ้โห โจกหนีบดินมาครับ เข้าซ้ายบอลมันติดซ้ายก้อยนิดนึงครับแม่
ธีรเทพไปที่ว่างชยพลเปิดด้วยซ้ายหักกลับมาก็ยังติดที่กรอบเมตแล้วตวัดอีกทีสุดยอดเลยครับโอ้โห ปรเมศอาจวิไลครับนาทีสามสิบสี่วอลเล่ด้วยซ้ายลูกนี้เฉียบขาดครับเมืองทอง
ดูจากตรงนี้นี่ไม่น่ามีปัญหานะครับประตูนี้ บอลดันไปเข้าทางปรเมศแล้วก็วอลเล่จังหวะนี้เต็มๆเลยครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ ไม่จับเลยครับ จังหวะนี้เรียบร้อยแล้วก็ต้องชื่นชมการทำทางของชัยพลด้วยนะครับ กะจะให้เชโปวิชตรงนั้นเลยครับโดนสกัดออกมา
ยังเคลียร์ทิ้งออกไปได้ชานุกูลครับไปกลับมาให้เพื่อนได้ซัดลูกนี้ก็เป็นประตูที่สามครับการท่าเรือจากบดินทร์ผาลาครับ เดี๋ยวต้องดูท่าดีใจครับว่าจะใช้ท่าอะไรโอ้โหแหม create น่าดูครับ
ตกพื้นหนึ่งทีครับโอ้โห นี่ครับยิงไกลแล้วบอลมันตกพื้นครับ ฉลับน้ำนิดนึงด้วยแล้วนี่เลยครับพยายามจะบินไปปัดนะครับ บอลบอลตกพื้นนี่มันสำคัญจริงๆครับผู้รักษาประตู
มา อ้าวลูกนี้เล่นก่อนครับเล่นก่อนครับเข้าไม่เข้าเดี๋ยวว่าเช็คกันอีกทีหนึ่งยศกรล็อกเข้ามายศกรรอจังหวะไหลกลับมาแต่งไม่ดีแล้วได้ซัดลูกเนี่ยเอ้าเข้าครับ
โอ้ โห
โอ้แต่ว่านี่ครับรอจังหวะอยู่ครับ
มาครับ สหรัฐแล้วปล่อยบอลตกตีเข่าทำทางนี้ก่อนนะครับเก็บบอลได้ แล้วจับมาอีกทีนึงกลายเป็นดีครับชานรงค์วิ่งสอดเข้ามา โอ้ทาง คิมินยอกเองเนี่ย อีกคือเหมือนจะทิ้งทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ออก